ต่อมาจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิผสมนะคะตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเรามีของเหลวชนิดที่1มวล1นความจุความร้อนจำเพาะ c 1อุณหภูมิ t 1และของเหลวชนิดที่2มวล m 2ความจุความร้อนจำเพาะ c 2อุณหภูมิ t 2มาเทลงในภาชนะผสมรวมกันจะทำให้ได้เป็นมวล1นผสมกับมวล2และ เกิดเป็นอุณหภูมิผสมมาขึ้นมาซึ่งอุณหภูมิผสมนี้จะมีค่าอยู่ระหว่างหรือเท่ากับอุณหภูมิของของเหลวที่1 T1 และ T2 นะคะการที่เป็นแบบนี้ได้เป็นเพราะว่ามันมีของเหลวชนิดหนึ่งคายความร้อนออกมาเมื่อคายความร้อนออกมาของเหลวชนิดที่2 ก็จะดูดรับเอาความร้อนนั้นเอาไว้เราเลยสามารถตั้งสมการเอาไว้ได้ว่า Q ดูดเท่ากับ Q คาย Q ดูดเท่ากับ Q คายเปรียบเทียบกันจากรูปข้างบนนะคะเราจะได้ว่าของเหลวที่มันจะดูดความร้อนนั้นส่วนใหญ่จะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า และของเหลวที่จะคายความร้อนนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่านะคะสมมุติว่าค,คุณครูให้ของเหลวชนิดที่1ดูดความร้อนและของเหลวชนิดที่2องคายความร้อนเราจะได้ว่า q ดูดเท่ากับ q คาย q ดูดก็คือ q หนึ่ง q คายก็คือ q 2ซึ่งพลังงานความร้อนในการเปลี่ยนอุณหภูมินั้นเราก็จะใช้เป็น m c เดลต้ t ก็จะเป็น m 1 c 1 δ เ t 1เท่ากับ m 2 c 2 δ เดล t 2และถ้าเราต้องการหาอุณหภูมิผสมเราจะหาได้จากตรงเดลต้า t นั่นเองก็จะเป็น m 1 1> c 1 d e l t เดลต้า t 1เกิดจากเอา t ผสมลบด้วย t 1นะคะเราตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยก็จะได้เป็น t ผสมลบ t 1เท่ากับ m 2 c 2 d e เดลต้าตรงนี้ t 2มีค่ามากกว่า t ผสมก็ t 2ตั้งลบด้วย t ผสม เสร็จแล้วเราก็จะได้ได้เป็นการดุลความร้อนออกมาเนาะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราลองดูโจทย์กนันกรณีนี้เดี๋ยวเราไม่กล่าวถึงเราไปดูในโจทย์กันเลยนะคะตัวอย่างเช่นข้อที่1น้ํา้ำเย็น7ลิตรอุณหภูมิ15องศาเซลเซียสผสมกับน้ำร้อน3ลิตรอุณหภูมิ90องศาเซลเซียสอ่ะ น้ำเย็นนะคะน้ำเย็น7ลิตรก็คือมวลอุณหภูมิเท่ากับ15องศาเซลเซียสมารวมกันกับน้ำร้อนน้ำร้อนนี้มีมวลเท่ากับ3ลิตรอุณหภูมิเท่ากับ90องศาเซลเซียสเทผสมกันมันก็จะเกิดเป็นทีผสมนะคะเกิดเป็นทีผสมขึ้น เราก็จะตั้งได้ว่า Q ดูดเท่ากับ Q คาย Q ดูดหนูต้องดูว่าตัวไหนที่เป็นตัวดูดความร้อนซึ่งน้ำเย็นจะดูดความร้อนส่วนน้ำร้อนก็จะคายความร้อนให้เย็นตัวลงก็จะได้เป็นอ่ะ M เย็น C เย็น เดลต้าทีเย็นเท่ากับ M ร้อน C ร้อนเดลต้าทร้อนแทนค่าลงไปค่ะ7ลิตรคูณน้ำตรงนี้น้ำร้อนกับน้ำเย็นมีความจุความร้อนเท่ากันมีค่าเป็น1ดังนั้นคุณครูจะตัดเลยนะคะก็จะได้ออกมาเป็นคูณกับเดลต้าทีเย็นเดลต้าทเย็นก็คือเอาทผสม ลบด้วย15เท่ากับมวลของน้ำร้อนก็คือ3ลิตรคูณกับ90องศาลบด้วยทีผสมจากนั้นนักเรียนก็ต้องคูณเข้าไปในวงเล็บทีละก้อนทีละก้อนนะคะก็จะได้ออกมาเป็น7 T ทีผสมลบด้วย7คูณ15 ลบร้อยห้าเท่ากับสองลบด้วยทีผสมพอได้แบบนี้แล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการคิดเลขเลยก็จะได้ออกมาว่าอ่าลืม3าทีผสม10บทีผสมมีค่าเท่ากับ3 7มดังนั้นทีผสมมีค่าเท่ากับ37 5 5องศาเซลเซียสนั่นเองเสร็จแล้วข้อที่1ต่อไปดูข้อที่2นะคะเขาบอกว่าถ้าใสกกกรร่ก้อนทองแดงมวล2กิโลกร,รมัมก้อนทองแดงมวล2กิโลกรัมอุณหภูมิเท่ากับ100องศาเซลเซียสใส่ลงไปในน้ำใส่ลงไปในน้ำนะคะ เมื่อใส่ลงไปในน้ำน้ำ5กิโลกร,รมัมอุณหภูมิเท่ากับ25องศาเซลเซียสถามว่าจะมีทีผสมเท่าไหร่เมื่อใส่ลงไปแล้วผสมกันนะคะก็ตั้งเป็น q ดเท่ากับ q ยเช่นเดิมในกรณีนี้ข้อนี้ทองแดงมันร้อนกว่ามันก็จะคายความร้อนส่วนน้ำมันเย็นใช่ไหม มันก็จะดูดเอาจากพลังงานความร้อนที่ทองแดงมันใครออกมาก็จะตั้งสมการให้ว่ามวลของน้ำ C น้ำ delta t น้ำหนูก็ต้องตั้งเป็น t ผสมที่ผสมมากกว่าเนาะ t ผสมลบยี่สิบหเท่ากับมวลของลูกเหล็ก c ของลูกเหล็กแล้วก็หนึลบ t ผสมนะคะแทนค่าลงไปก็จะได้ว่า5คูณความจุความร้อนจำเพาะของน้ำก็คือ1 t ผสมลบ25เท่ากับ2คูณ 0.1 100จลบทีผสมอ่ะต่อไปคุณเข้าไปนะคะห้าคูณหนึ่งคูณทีหค,คูณหค,คูณยี่คูณศูนุดหนึ่คูณร้คูณศูุคูณทีผสมได้ออกมาเป็น5้ทีผสมลบด้วย1 2อยเท่ากับ ส0ลบด้วย0.2 t ผสมนทผสมคะ,ะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการคิดเลข จะได้เป็น5.2 t ทผสมเท่ากับร้อยเอาร4อหารด้วย5.2คําคำตอบข้อนี้ก็เลยจะได้ว่าทผสมมีค่าเท่ากับ27.88องศา,าเซลเซียสนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สามและข้อที่สี่ข้อที่สามบอกว่าลูกเหล็กมวล50กรัมอุณหภูมิส0มอยองศาเซลเซียสถูกหย่อนลงในน้ำมวลหนึ่งกรัม ซึ่งมันจุอยู่ในกระป๋องและมีโฟมหุ้มกระป๋องอยู่ทำให้น้ำมีอุณหภูมิเปลี่ยนไปจาก6องศาเซลเซียสเป็น20องศาเซลเซียสจงหาความจุความร้อนจำเพาะของกระป๋องก่อนอื่นเวลาที่นักเรียนจต้องการทําโจทย์ในเรื่องของความร้อนอย่าลืมวาดภาพกันนะคะเริ่มจากหนูอาจจะวาดรูปลูกเหล็กขึ้นมาก่อนมวลเท่ากับ50กรัมอุณหภูมิเท่ากับ300 องศาเซลเซียสถูกหย่อนลงไปในกระป๋องซึ่งกระป๋องนี้มีน้ำบรรจุอยู่นะคะน้ำมวลน,น้ำอุณหภูมิเท่ากับอ่ะขอโทษค่ะมวลน,น้ำมวลเท่ากับ100กรัมส่วนกระป๋องมวลกระป๋องมีค่าเท่ากับ70กรัม เขาบอกว่าน้ำเปลี่ยนอุณหภูมิจาก6เป็น20สแสดงว่าทั้งอุณหภูมิของน้ำและอุณหภูมิของกระป๋องเริ่มต้นอยู่ที่6องศาเซลเซียสเนื่องจากว่าอุณหภูมิของน้ำและอุณหภูมิของกระป๋องนั้นมันจะต้องมีค่าเท่ากันเพราะมันอยู่ด้วยกันอยู่ในภายในกระป๋องนะคะอยู่ในบริเวณเดียวกันก็จะมีค่าเท่ากันนะคะอันนี้เป็นอุณหภูมิของ กระป๋องก็คือ6องศาเซลเซียสสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเมื่อมันรวมกันแล้วมันเกิดเป็นอุณหภูมิผสมอุณมอุณหภูมิผสมที่เปลี่ยนไปมีค่าเท่ากับ20องศาเซลเซียสแสดงว่าเมื่อเราเอาลูกเหล็กหย่อนลงไปในน้ําลูกเหล็กก็จะกลายเป็น20องศาเซลเซียสน้ําก็จะกลายเป็น20องศาเซลเซียสกระป๋องก็จะเป็น20องศาเซลเซียสถามว่าแล้ว c กระป๋องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะต้องเริ่มตั้งจากสมการ Q ดูดเท่ากับ Q คลายเช่นเดิมนักเรียนลองพิจารณาดูนะคะว่าอะไรที่จะดูดความร้อนเข้าไปตัวที่จะดูดความร้อนเข้าไปก็จะมีกระป๋องดังนั้นหนูก็จะตั้งเป็นมวลน,น้ำกับมวลอ่ะ mc delta t ของน้ำบวกกับ mc delta t ของกระป๋อง มีค่าเท่ากับพลังงานความร้อนที่ตัวก้อนทองแดงมวลลูกเหล็กนี้คายออกมาก็จะเป็นมวลลูกเหล็ก C ลูกเหล็ก T ลูกเหล็กจากนั้นนักเรียนก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ หนให้นักเรียนหยุดคลิปไว้ก่อนนะคะเริ่มแทนตั้งแต่ก้อนแรกกันเลยค่ะก็จะได้เป็น100คูณกับ4.2คูณกับเดลต้าทของมันเปลี่ยนจากน้ำา6เป็น20แปลว่าเดลต้าทคือ14นํานำมาลบก,กันนะคะ70คูณ4กระป๋องที่เราต้องการหาคูณ 14และก้อนที่2แล้วค่ะก้อนที่3ก็จะเป็น50คูณ0ูนจาคูณ280จากนั้นหนูก็คูณเลขเลยค่ะก้อนของ m c delta t ของน้ำก็จะได้เป็น5,880บวกกับของกระป๋อง980 c กระป๋องเท่ากับ6,300 ก็จะเรียกมาเป็น980ซีกระป๋องเท่ากับ420ดังนั้น C กระป๋องของเรามีค่าเท่ากับ0.428คะหน่วยเป็นกิโลจูนต่อกิโลกร,รมัมเควินข้อนี้เลยตอบข้อที่3ค่ะ ต่อมาในข้อที่4เริ่มจากวาดภาพเหมือนเดิมนะคะนักเรียนก็วาดเป็นใส่น้ำแข็งมวล50กรัมมวล50กรัมอุณหภูมิเท่ากับศย์องศาเซลเซียสใส่ลงไปในไหนใส่ลงไปในน้ำนะคะซึ่งน้ำนี้มวลเท่ากับ200กรัมอุณหภูมิเท่ากับ30องศาเซลเซียส จะได้ว่าอุณหภูมิสุดท้ายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ค้อนี้เขาบอกความร้อนแฝงของนักเรียนมาด้วยนะคะความร้อนแฝงตัว c ความร้อนเอ้ยขอโทษค่ะความร้อนแฝงของการลหลวก็คือตัว l นะคะทำให้คุณครูคิดได้ว่าอ่ะการที่น้ําแข็งมันจะกลายเป็นน้ําที่อุณหภูมิ30องศาเซลเซียสนั้นได้มันจะต้องเกิดการละลายก่อนถูกไหมคะนักเรียนดังนั้นนักเรียนก็ต้องวาดน้ํา เพิ่มขึ้นมาซึ่งน้ําตัวนี้เท่าไหร่คะน้ําตัวนี้มวลเท่ากับ50กรัมเนื่องจากเกิดจากที่น้าแข็งละลายเป็นน้ําอุณหภูมิก็ต้องเท่ากับศนย์องศาเซลเซียสจากนั้นน้ําที่เกิดจากการละลายของน้ําแข็งกับน้ําที่มันมีอยู่เดิม30องศาเซลเซียสเนี้ยค่อยมาเกิดการผสมกันทีหลังได้ออกมาเป็น เป็นช่วงนี้นะคะก็จะได้ออกมาเป็น t ผสมนั่นเองนะคะแต่ก่อนอื่นต้องผ่านกระบวนการนี้และกระบวนการนี้ตรงช่วงที่น้ำแข็งเปลี่ยนมาเป็นน้ำหรือต้องใช้ q เท่ากับ ml ไหมคะและช่วงที่น้ำแข็งมาผาสมก็ต้องใช้ q เท่ากับ mc delta t แต่ช่วงที่น้ำมาผาสมกับน้ำแข็งน้ำที่ละลายมาจากน้ำแข็งตัวนี้ ก็ใช้เป็น Q เท่ากับ mc delta T จากนั้นนักเรียนมาพิจารณาสิคะว่าฝั่งไหนเป็นดูดความร้อนฝั่งไหนเป็นคายความร้อนเนื่องจากน้ำฝั่งความมือเนี้ยอุณหภูมิสูงกว่ามันเป็นตัวที่คายความร้อนและฝั่งของน้ำแข็ง2กระบวนการนี้ก็จะเป็นกระบวนการดูดความร้อนนะคะแล้วจากนั้นนักเรียนก็มาตั้งสมการเป็น Q ดูดเท่ากับ คิวคายคิวดูดมีอะไรบ้างคิวดูดมี ml การละลายของน้ำแข็งและมี m น้ำแข็ง c น้ำทำไมคุณครูถึงใช้ c น้ำเนื่องจากว่าตอนนี้น้ำของเรามันละลายอาน้ำแข็งของเราละลายเป็นน้ำแล้วนะคะแล้วก็คูณกับเดลต้า t เท่ากับ m น้ำ c น้ำเดลต้า t ของ ตัวน้ำนะคะแทนค่าลงไปก็จะได้ว่าก้อนแรกคือ50คูณ80บวกกับ50คูณ1คูณทลบ0เท่ากับ200คูณ1คูณ30ลบท,ทีตรงนี้หมายถึง T ผสมนะคะและทีนี้เราก็คูณออกมาเลยค่ะ ก้อนแรกได้4,000ก้อนที่2บวกกับ50 t ทีเท่ากับ5,000เฮ้ยไม่ใช่ค่ะ6,000ลบด้วย200 t จากนั้นย้ายทไปหาการได้เป็น250 t ทเท่ากับ6,000ลบด้วยสี่พันสอ หานกันออกมาจะได้อุณหภูมิผสมเท่ากับ8องศาเซลเซียสข้อนี้ตอบข้อ3ค่ะต่อไปอีก3ข้อนะคะ ข้อที่หข้อที่6และข้อที่7คุณครูจะอธิบายในห้องเรียนนะคะเพราะว่ามันต้องใช้ความเข้าใจและก็มันต้องทำความเข้าใจมากกว่าข้ออื่นๆนิดหน่อยนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราเรียนกัน2คลิปแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ